สวัสดีครับ กะ มื้อนี้ออกมาตกปลาคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ ผมมาลองเบิ่งหมายธรรมชาติที่เคยมาครับ นี่ก็ เพิ่งจะมานั่งได้ จักห้านาทีสิบนาทีแหละครับ ประกอบเบ็ดอิหยังแล้วก็ ลงเหยื่อไปได้เนาะครับ มื้อนี้ใช้คันระยะสามเมตรครับ ตกปลา แบบ จั่งใดล่ะ ไม่ตายบ้านๆครับ มื้อนี้ครับ ก็สภาพ โดยรวมเนาะครับ มื้อนี้มีผมผู้เดียวครับเพิ่นหนองครับ หมู่เพิ่นไปไสบุครับบ่รู้คือกัน ปกติหั้นสิเห็น ไทบ้านเพิ่นพากันเอาสะดุ้งมายกนะครับ อยู่นี่ เพิ่นพากันมายกเอาปลานิลน้อยปล่อยสานะครับ ปลานิลอยู่นี่ ก็ จั่งใดล่ะ ออกจะหลายอยู่ ปลานิลน้อยเนาะครับ หลายอยู่พอสมควรครับ ปลาที่เคยติดเบ็ดเขาเจ้าก็ที่เคยพากันตกได้มี ปลานิล ปลานวลจันทร์เนาะครับ ชะโด ครับผม ที่ที่ได้หลักๆเด้ ก็หนองบ่ใหญ่แหมครับ เพิ่นเอิ้นชลประทานครับอยู่นี่ครับ ไทบ้านเพิ่นเอิ้นชลประทานเนาะอยู่นี่ ก็อยู่แถวบ้านครับ ออกจากบ้านมาก็บ่ไกล ก็ประมาณ น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ดกิโลนี่แหละครับ บ่ไปไกลเกินนี้ครับ ไปไกลบ่ค่อยได้ครับ นี่ก็เที่ยงเนาะครับ โอ้ พู้นน่ะ ปลาขึ้นครับ บ่รู้คือกันว่าปลาอิหยังเนาะครับ จักเห็นบ่ดอก แต่ว่าเมื่อกี้มันไล่กันอยู่อั่น ป่าผือน้อยทางนั้นเนาะครับ ก็ มาลองเบิ่งครับ โดยเคยมาตกหั้นก็ได้ปลานิลอยู่ ปลานิลน้อยดอกครับ ไซส์ก็โป้มือขึ้นไปหา ฝ่ามือเนาะครับที่ได้ โป้มือใหญ่แหน่อยู่ดอก สามนิ้วครับ สองนิ้วสามนิ้วเนาะครับ แต่ว่าช่วงหนาวหนาวนี่บ่รู้คือกันมันสิกินบ่ดอกเนาะครับ แล้วก็น้ำมันก็ลงหลายนำ แต่ก่อนน้ำขึ้นหลายครับผม เบิ่งจากรอยระดับน้ำก็ พอสมควรอยู่เนาะครับ เอาครับ จั่งใดมาลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มี <coughs> มือเหยื่อปลอมเนาะครับ เพิ่นตีเหยื่อปลอมอยู่หั่น ก็บ่รู้คือกันครับว่าเพิ่น ได้บ่ได้เนาะครับ แต่ว่าตามนั่งเบิ่งอยู่นี่ ยังบ่ทันนี่อยู่แสดงว่า น้องนี่ตกได้ครับ บ่แม่นตกบ่ได้ครับตกได้ครับเพราะว่าเบิ่งแล้วมีมือเหยียบปลอมอยู่ แต่เขาเจ้าห้ามมือเหยียบปลอมมาเนาะครับ เอาครับ <coughs> ลุ้นกันต่อไปครับ ลุงก็จะเบิ่งเพิ่นคือกันเพิ่นสิได้บ่เนาะครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกครับ หลังจากที่เบิ่งอยู่โดนเติบโอ้ปลานิลไซใหญ่ครับ เอาครับ ใส่สวยครับปลานิลไซนี้ครับ เดี๋ยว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  เมื่อกี้เกือบได้โยนเซฟเนาะครับคิดว่าสิโยนเซฟอยู่ก็ได้ บริทายฮอตแอคชั่นขั้นให้เบิ่งครับ เอาเนาะครับ เอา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  นี่เนาะครับ ปลานิล ใส่นี่ครับ เอาปลาตัวแรกครับ มัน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  ผมเห็นมันยึกยักยึกยักมาหลายเทื่อเลยครับ แต่ว่า ก็ <laughs> เมื่อกี้ชุลหุกแน่นิดนึงนะครับ เออแท็กซี่วางเนี่ยครับ เนี่ยทุ่นจมลงอีกเลยครับ มันเสียวอีกบ่เอา กินเบาๆครับผมกินเบาๆครับ เบาอีหลีครับ ตอนนี้ผมว่ามันกุ้งทำนี้ครับ มันเป็นทุ่นจมทุ่นยกอยู่ดีครับแต่ว่าพอติดเบ็ดเนาะครับ ก็ เบิ่งอยู่โดนเติบอยู่ครับ เอา ก็ มื้อนี้ถือว่าบ่เหี่ยวเนาะครับ รอดเหี่ยวครับมื้อนี้ครับ ก็โอเคอยู่ครับผมทางนั้นก็บ่รู้คือกันเพิ่นได้บ่ดอกทางนั้น แต่ว่าก็ยังเห็นเพิ่นยังปั่นหลอกอยู่เนาะครับ ของเราก็เบิ่งกันต่อไปครับทุนยกขึ้นมานิดนึงครับผม แต่ว่าแปลกครับ กินเบาครับ กินเบาอีหลีครับ ก็นั่งรออยู่โดนเติบเนาะครับ เอาได้สองตัวนี้ต้มยำเลยครับมื้อนี้ยายได้กินต้มปลานิลเนาะครับ คันแม่นได้ตัวเดียวนี่ก็สิแม่นป่นครับ เอาลุ้นต่อไปครับ ครับกำลังจากที่เบิ่งกันโดนเติบ เอา ยังนี่โอ้ ปลานิลน้อยครับ น้อยบ่ใหญ่เอาไปนะครับ นี่ครับท่านแม่สั่งมาครับ โอ้ผมก็ว่าอยู่มันยกวืบ แต่ว่ามันบ่ยอมออกเนาะครับมันกิน มันกินเหยื่อเม็ดครับผม ลองนี่ครับ ลองเกี่ยวใส่เดือนมันก็บ่เอาเนาะครับ พูดนะครับเบ็ดนี่ เข้าปากสองครับเพิ่นนี่ โพดอีหลีครับ มัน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  เอาครับ มาแล้วนะครับ อ๋อปลากินเบาครับ มื้อนี้ ได้ปลาต้มเลี้ยงให้ยายเนาะครับมื้อนี้ บ่ได้ป่นแล้วครับมื้อนี้ยายได้กินต้มปลาแล้วครับ ปลานิลน้อยธรรมชาติครับผม นั่นเสร็จผมจนได้ครับ เสร็จผมจนได้ มาแล้ว นี่เนาะครับนี่ ก็ สวยงามครับสวยงามครับใส่นี่ครับกำลังตากแห้งครับผม ต้มยำก็โอเคครับ กับปลาธรรมชาติเนาะครับภูมิใจครับได้ส่ำนี้ก็โอเคครับตัวแค่นี้ก็ได้ ปลามันกินเบาเนาะครับผมก็เลยเปลี่ยน จากตกหน้าดินเป็น ตกลอยครับ บาลานแปหน้าดินเนาะครับ เอาง่ายๆบาลานเจแล้วครับ เขาเจ้าเอิ้นกัน ผมบ่รู้ครับผมตกแบบนี้มาหลายปีแล้วไหมครับ ผมจำได้ตั้งแต่ปีได้ดอกผมตกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่เซาเขาบ่อพู้นล่ะครับแบบนี้ครับผมตกปลาขาวอั่น อยู่ห้วยเนาะครับก็ตกแบบนี้แหละครับผม อ้าว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใดดอกเนาะ กะ เมื่อกี้ก็โอเคอยู่ นี่ก็ทุ่นยกอยู่นี่ครับ จมนี่แหละ แต่ว่าบ่ยืบครับ เป็นกินเบาๆครับ ปลาธรรมชาติครับ บ่คือในคลิปของ ไอ้ อาจารย์ใน YouTube ทั้งหลายเลยครับมันบ่ยุบยุบยับยับเนี่ยครับ แปลกอยู่ครับ นะยังอยู่คือเก่าอยู่ครับเหยื่อครับเดี๋ยวเอาลงไปใหม่ครับ ครับกะ ปลาขึ้นเนาะครับ สำหรับผมมื้อนี้ กับ ไม้นี่คือสิ น้องนี่นะครับกับน้องนี่คือสิ จบ ปิดไปก่อนเนาะครับเพราะว่า <coughs> เอฟ ซี เพิ่นโทรนำครับ <coughs> เพิ่นว่ามีคนเสียวหลอกไม่สอมไม่ให้เบิ่งว่าซั่นหลอกเป็นหยังวู้ว่าซั่น ก็ เอาครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งหมู่อยู่ หนองแหลงอีกทีหนึ่งเนาะครับผม สำหรับห้องนี้ผมก็ เดี๋ยวผมเก็บของแล้วครับเหยื่อสุดเม็ดสุดท้ายเนาะครับสิมีหยังบ่ได้ตั้งไว้ไว้นำครับ มื้อนี้ ถ้าเกิดแบบจังใดเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิมาแก้มือมื้ออื่นอีกทีหนึ่งเนาะครับอ่าขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่ หนองแรงอีกทีหนึงครับ รายงานว่าทางผลเป็นจังไดเนาะครับ ก็ หลังจากมาจากพุ่นเนาะครับก็มาเบิ่ง หมู่เพิ่นครับมื้อนี้หมู่เพิ่นเพิ่นผู้อยู่หนองเนาะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเพิ่นครับ เพิ่นเป็นจังไดบุ มื้อนี้ทางลงก็ยากยากครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วล่ะเซียนเปิ้นเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้ว พากันเฮ็ดใหม่แล้วครับ ลงดีอยู่ โอ้เป็นไงครับ เอฟ ซี ทั้งหลายหมานบ่ครับหมานบ่
มาเลยครับ
โอ้
ปากบ่ได้ครับ
เอาคือวางซั่นครับ เซียนเปิ้นมาโดนไปนี่ครับ
ผมก็มาครับเลิกงานมา
ผู้ใดอยู่นี่โดนกว่าหมู่นี่ครับ
มาพร้อมกันครับ
โอ้ยบ่แม่นดอก
มาแตะเที่ยงหมดละจ้า
โอ้เซียนน้อยมาแต่เที่ยงเนาะครับ
ว้ายเศร้ากับบ่ว่าดิ
มาแตะเที่ยงหมดละ
มื้อนี้ปลากินดีบ่ครับเซียนน้อยครับ
เรื่อยๆจ้า
โอ้เพิ่นว่าเรื่อยๆว่าซั่นใส่ยกกระชังปลาให้เบิ่งดู
โอ้ยาวอีหลีอะคุณน่ะ
ย่างกับตาดอก
เอาแมง
โอ้มันบ่หน่อยแล้วครับมื้อนี้ครับเซียนน้อยครับเซียนน้อยนี่แค่สองโลได้นี่ครับ
มัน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 
โอ้มื้อนี้เพิ่นหมานเนาะครับโอ้ ปรากฏว่าน้องปลากินครับ มื้อนี้เซียนเปิ้นเพิ่นเอาฮอนเมียเพิ่นมาครับ เพิ่นย่านเพิ่นบ่ได้ปลาครับ เพิ่นว่าย่านเมียซื่อๆกันได้ปลาว่าซั่นมื้อนี้เอาเมียมานำเลย เอาฮอดลุงน้อยมานำเนาะครับมื้อนี้ เอ๋อเซียนเปิ้นแล้วไปนี่ครับ
แล้วแต่งเบ็ดให้เมียอยู่
เอาเดี๋ยว ถ้าเบิ่งหมู่เพิ่นจะข้าวครับผม เพิ่นสิเป็นจังไดเนาะครับ
ว้าปลาทู
อ๋อ เซียนน้อยเพิ่นได้ปลาทะเลเนาะครับโอ้ เพิ่นคือหมานนะวะเซียนน้อย ยิ้มหวานใส่กล่องดู
ถือปลาทู
โอ้โห
ปลาทูสามรอบละจ้ามื้อนี้
โอ้ เอามาซิดปลาขาวคือปลาทะเล
ปลาทะเล ช่วงนี้ห่างไกลโควิด
บื้อช่วงนี้ห่างไกลโควิดว่าซั่น เอา
จอบแตะเงียหมู
แม่นบ่จอบตั้งแต่มาหม่องหมู่เขาไว้ไว้เห็นบ่
มึงได้อ้อยไว้หลายๆบอกเด้อ
ยั่วตะหมู
ไล่หนีก็บ่หนีแม่นบ่บัดนี้โอ้ยเสียหน่อยเนาะครับ
มือใดโมค่าเฮ็ดงานก็จอบร้อยตัวเนาะ
อ่านไปสามมือพอดีเพิ่นจังสิโผล่มาหาเฮา
เอาครับนี่ก็
ครบสามมือจังมาเด้เพราะว่าหยัง
ทางน้องก็กินดีอยู่เนาะครับทางพุ่นก็ได้เรื่องอยู่คือกันมื้อนี้ครับ เอาจังใดขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเอาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี
เอาแมง
ทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเรื่อยมาเนาะครับ
ยังเมียอยู่ใต้กันได้ ไม่มันสิลงเลยนี่
ขอบคุณครับ
บ่เลยเยอะ